ช่วง intro สนับสนุนโดย Being สดชื่นและมีประโยชน์
สวัสดีครับ อยู่กับตั้มซ่านะกับรายการ GarageBrands <laughs> ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าจ๊ะ <laughs> แล้ววันนี้เนี่ยนะตั้มซ่ามากับวงดนตรีน้องใหม่ไฟแรงที่ฝีมือระดับโลกระดับขั้นเทพกันเลยทีเดียวนะครับ และพวกเขาอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะตั้มซ่าอยู่กับวง
Elephant Headbutt ครับ
Elephant Headbutt ครับ
อะไรนะ
Elephant Headbutt ครับ
Elephant Headbutt ครับสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดี
ครับ
อ่ะที่มาของชื่อวงก่อนเลย Elephant Headbutt
มา คือเมื่อก่อนเนี้ยประกวดดนตรีแล้วก็ไม่รู้จะใช้ชื่อวงอะไรกัน พอซ้อมเสร็จเนี่ยก็เลยไปอ่ากินข้าวกัน แล้วก็มีเครื่องดื่มชนิดนึง ซึ่งประดับอยู่บนโต๊ะ เห็นขวดโลโก้เครื่องดื่มชนิดหนึ่งสีเขียวๆ
อ๋อ
มันคือช้างหัวชนก็คือ
มันชนกัน
อ่า Elephant ก็ช้าง
อ่า
Headbutt คือแบบหัวโขกไงก็เลยเป็นที่มา Elephant Headbutt เลยครับ
อ๋อ เรียก alcoholism มากเลย เดี๋ยวให้วง Elephant Headbutt แนะนำตัวทีละคนเลยครับ พร้อมตำแหน่ง
อ่างั้นก็
ครับผมชื่อโอ๊ตครับมือกีตาร์ร้องนำครับ
มือกีตาร์ร้องนำครับ
ครับผมเพลินครับตีกลองครับ
ชื่อโน้ตครับเล่นเบสครับ
ครับผม ไฟนี้ไปปลูกที่ไหนมาครับ
เอาไปปลูกที่ประตูน้ำโพลีคลินิก
ประตูน้ำโพลีคลินิกครับผมเยี่ยมมากเลย ตอนนี้พูดนิดนึงดีกว่าประสบการณ์ของเราเนี่ยกี่ปีละ
ก็ Elephant Headbutt นี่เราก็ทำงานกันมาสี่ปีแล้วครับ
Elephant Headbutt สี่ปีของ Elephant Headbutt นี่เป็นไงบ้างครับ
ประสบการณ์สี่ปีของพวกเรานะครับ ก็ ทำเพลงกันมาเรื่อยๆฮะ แล้วก็ฝึกซ้อมกันตลอด นะครับ แล้วก็ หางานประกวดใช่ หางานเล่นโชว์ไปเรื่อยๆ โปรโมทวง Elephant Headbutt ไปอะครับ แล้วก็ทำงานประจำด้วย
อ๋อทุกคนมีงานประจำมันอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ตอนนี้เรียนจบแล้ว
จบแล้วครับ
ที่ร่วมทางกันมา สี่ ปี Elephant Headbutt มีอุปสรรคอะไรบ้างไหม
โอ้ยเยอะมากครับ ก็
อย่างแรกเลย
หลักๆเลยก็คือเรื่องเวลา
เวลา
ใช่เพราะเราจะมีเวลาทำเพลงกันแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ถึงศุกร์ก็มีงานประจำทำกันแล้วก็
อืม อืม ที่บอกเสาร์อาทิตย์นี่คือทุกทุกเสาร์อาทิตย์ต้องมาเจอกันอย่างน้อยอ่ะ
ใช่ครับใช่
บอกนิดนึง บอกนิดนึงว่าทุกทุกวันเนี้ยที่มาผ่านมาจุดจุดนี้ได้ คิดว่าอะไรคือแรงผลักดันสำคัญที่สุดของเรา
เราไม่อยากเสียใจภายหลัง
อืม
เราไม่อยากจะวันหนึ่งที่เรา อายุเยอะๆแล้วแก่แล้วทำอะไรไม่ไหวแล้ว
อืม อืม
แล้วมานั่งคิดว่าทำไมไม่ทำ
เฮ้ยคมตบมือ ต่อต่อต่อชอบชอบ
ใช่ แค่นั้นเองฮะ
โอเค เรา
ก็เหมือนเหมือนคล้ายๆครับแต่ว่า
คล้ายๆกัน
เราจะมีประโยคอยู่ประโยคนึงที่ว่า
อืม
ไม่ว่าใครจะห้าม
อืม
เราเราก็ดื้อแต่ว่าความดื้อของเรามันตั้งอยู่ที่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคมอีกนะเนี่ย
เดี๋ยวคม เดี๋ยวคม เดี๋ยวคมใกล้ละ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวคมเต็มเต็มตบมือเต็มตบมือ สิ่งที่เราทำอยู่มันไม่มีคำว่าล้มเหลวมันมีแต่คำว่าล้มเลิกเท่านั้นนะครับก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้มีแรงผลักดันที่ทำมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ
คมมาก ตบมือตบมือ น้ำตาซึมสุดท้าย
หมดหมด
หมดหมดแล้ว
ไม่มีสุดท้าย เราจบกันแค่นี้เราจบกันแค่นี้นะครับ
จะมาสองอัน
เอานิดนึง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 แรงผลักดันสำคัญของเรา
ก็แค่แบบอยากอยากทำอยากให้มันสำเร็จนะ
จุดเริ่มต้นเลยทำไงก่อน อยากจะมีเพลงหนึ่งเพลง
ผมจะแต่ง
แต่งก่อนเลย
แต่งก่อนก็
อ่า
ก็ส่วนใหญ่ก็เล่นกีตาร์แล้วถ้าวันไหนมีอารมณ์ก็จะ
มีอารมณ์อะไรครับ
มีอารมณ์อยากแต่งเพลง
อยากแต่งเพลง หลังจากได้เนื้อเพลงมาแล้วสองคนฟังแล้ว ใครคนต่อไปที่จะต้องทำหน้าที่ดำเนินเรื่องต่อไป
จริง ๆ ก็พอแต่งจากกีตาร์โปร่ง อันนี้เพลงช้านะวิธีทำเพลงช้าคือเราเราเราเล่นคอร์ดกีตาร์ก่อน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ผมเขียนเนื้อเสร็จปุ๊บ
อืม
พอเขียนเนื้อเสร็จก็จะมานั่งคุยกันทุกขั้นตอนต้องคุยกันหมด เสร็จแล้วก็เริ่มแจมกันละว่าถ้าใส่ดนตรีแล้วจะเป็นยังไง
อืม
แล้วก็เริ่มอัด
อืม โอเค พออัดเป็นเพลงแล้วปั๊บทำไงต่อ
เราก็มานั่งฟังเนาะ
ฟังกัน
นั่งฟังแล้วก็หาจุดบกพร่อง
ส่วนมากเพลงนึงนี่แก้ไขกันหลายครั้งไหม
โอ้โห
เพลงหนึ่งสามเดือน ไม่ต้องทำมาหากินอะไรอย่างอื่นแล้วเนาะ
ใช่เราทำเองกันหมดไง แล้วก็อัดกันเอง
อืม
และห้องอัด
ก็ทำ
ของเราเอง
อ๋อห้องอัดอัดทำกันเองด้วย
ก็เลย ใช่
โอ้
ก็เลยเหมือนกับเรียนรู้ไปด้วย
ย่างนี้ ก็มีข้อดีนะตรงไม่ต้องไปเสียเงินเสียเงินอะไรห้องอัด ปกติห้องอัดนี่เสียชั่วโมงเท่าไหร่
ชั่วโมงละหกสิบนาทีมั้ง
ครับ
วันนี้ผมก็เบื่อไง
ครับคิดบางทีคิดก็คิดว่าไม่ขำก็ไม่ควรจะเล่นนะ <laughs> ก็ก็อึ้งกันไปเลยนะ
เออเขาเขาเขาคิดเป็นคิว
เอาเป็นคิว
คิดเป็นคิว
เป็นคิว
นั่น
มาอีกคน
จ้างยี่สิบตบมันสักทีได้ไหม
เออนะ
ก็ขอมั่ง
นะครับ
นะก็หกชั่วโมงที่เราไปอัดสามพันห้า
อ่ะต่อ หกชั่วโมงสามพันห้า
ใช่
ขายบ้านเล่นดนตรีกันเลยดีกว่า
ใช่
เออพอได้เพลงมาแล้วเนี่ยเป็นเพลงแล้วคิดว่าฟังแล้วมันโอเคแล้ว เริ่มต้นโปรโมทยังไง
อ่าเริ่มต้นโปรโมทเราวางแผนเนี่ยแล้วเราวางแผนว่าเออเราจะส่งไปสถานีวิทยุ
อืม
เราก็ทำกันบ้านกันเลยว่าจังหวัดนี้มีกี่คลื่นที่เราพอจะส่งได้ ก็วางแผนกันไป
นี่คือส่งทั่วทั่วประเทศไหมหรือว่า
ใช่
ส่ง
คิดว่าน่าจะส่งทั่ว แต่เปิดไม่เปิดอันนี้ไม่รู้
อืมแต่ส่วนมากมันจะมีข้อเสียตรงที่ว่าอุ้ยวงน้องใหม่ไม่อยากเปิดนะเป็นอย่างนี้ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้
อืม ใช่ แต่ของเราโชคดีเพลงมันเหมือนกับ
อืม
หลุดไปอยู่ในแผ่นแวมไพร์
อ๋อ
ใช่
เราส่งไปไว้ที่แวมไพร์ให้ด้วย
แล้ว เออ
อ๋อไปอยู่ในแวมไพร์ด้วย
ใช่ ใช่แล้วพอพอดีแบบมีคนชอบเยอะ
ดังเลยทีนี้
ทีนี้มันก็เลยมีโอกาสได้เปิดในคลื่นวิทยุ
ดังเพราะผีเลยทีนี้
ถูกต้องถึงแล้วว่าคราวหน้าเดี๋ยวจะฝากลงแผ่นพระอะนะ
อืม
เพราะว่าปราบแผ่นผี
ยืนไว้อะไรให้กับวงนี้นิดนึงครับเราสามารถติดต่อกับวงนี้ได้ไง Elephant Headbutt ประเด็
โอ้โหง่ายๆ
น
นี่เลยนี่เลยครับ
เรามีป้ายสามารถติดต่อพวกเราได้นะฮะ ที่ไฮไฟของพวกเรา elephant ขีด headbutt hi fi com นะฮะ แล้วก็เจอพวกเราได้ที่ Facebook ด้วยนะครับ facebook dot com slash elephant headbutt ครับ
มีไหม YouTube
แล้วก็ ใช่ YouTube นี่เข้าไปดูอะไรได้หลาย ๆ อย่างเลยฮะ เราจะมีเหมือนกิจกรรมที่เราไปทำกันนอกสถานที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม มีด้วยเยอะแยะเลย
อยากรู้จักเรามากขึ้นอะไรเงี้ยก็เข้าไปดูได้
ครับจะดูคลิปโป้งคลิปโป้ในนี้มีหมดนะครับเอานิดนึงวันนี้เพลงที่จะมาฝากชื่อเพลงว่า
ครับ ไม่ไหวจะเคลียร์
อ่ะนิดนึงดีกว่านักร้อง อยากฟังเสียงสดๆกันนิดนึงอ่ะ Rhythm ได้
ไม่ต้องคิดที่จะโทรมาหาอย่าเลยมันเสียเวลา ปัญหาของเธอมันมากไป
จบแล้วเหรอ โอ้เย่เอาละครับ แล้วเราได้รู้ประวัติของวง
Elephant Headbutt
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> และช่วงหน้ากลับมาพร้อมกับเพลง
ไม่ไหวจะเคลียร์
ที่นี่ GarageBrands